ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบจัดให้ครับ วันนี้ก็คันฮีโน่เมก้าครับซีรีส์500ก็เสร็จเรียบร้อยครับหลังจากเราได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็เจียจานฟลายวิน เจียจานนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ซีล ฝากระบอกดำนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับลองเรียบร้อยแล้วครับ แรงครับจวดจ้าดฟาดบึ้มครับ รอครับคันนี้ ฮีโน่เมก้าครับ 500 เสียงท่อครับ หวานเจี๊ยบครับ เสียงโบหวานๆครับ รถหล่อครับอยู่ประมาณสายตี 3ครับคันนี้สายตี 4หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มาจากอู่เสี่ยอันนะครับ อีสานใต้อีสานใต้ดำซิ่ง ครับ รอเลยครับคันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ ช่างบ๊อบจัดให้สวัสดีครับ